โอเคครับ มาเรียนกันหน้า สี่สิบ ต่อนะครับสำหรับ Access ม สอง นะครับ ซึ่งยังเป็นบทที่ สาม อยู่เลยนะครับนะ ต้องให้จบบทที่ สี่ หรือบทที่ ห้า ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะไปสอนหนังสืออ่า close up ต่อนะครับนะ close up เล่ม สอง เล่ม สาม โอเคครับ เข้าหน้า สี่สิบ แล้วหน้า สี่สิบ นี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับลูกๆนะ นักเรียนดูให้ดีนะครับ แนวทางการเฉลยของครูพี่นันนั้นบางข้อนั้นคุณครูจะไม่เฉลยให้เห็นเลยนะครับ เพราะว่าต้องการให้เรียนฟังให้จบจะได้ความรู้นะครับผม เช่นข้อนี้เป็นต้นนะครับ พอพูดถึงก็มาเลย ช่องที่ข้อที่หนึ่ง match แปลว่าจับคู่นะครับ the word ก็คือคำศัพท์ จับคู่คำศัพท์ คุณครูพี่นันก็จะไม่ได้เขียนให้นะครับ ว่าหลังเลขหนึ่งนี่เป็น A B C D แต่ถ้านักเรียนตั้งใจฟังนะครับ ก็จะทราบว่าข้อหนึ่งนี้นะครับ climb แปลว่าปีนป่าย ปีนป่ายกำแพง เพราะฉะนั้นกำแพงก็คือคำว่า wall wall ก็คือตัว I เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้นักเรียนเขียนตัว I เห็นไหมครับ คุณครูเฉลยละเอียดเลย แต่ต้องการแกล้งนะครับ นักเรียนไม่เขียนให้ ต้องการให้นักเรียนฟังนะครับ จะได้ความรู้นะครับผม ข้อหนึ่งก็ใส่ตัว I นะครับ ก็คือ climb wall นั่นเองนะครับ ก็เอา wall มาไว้หน้าก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เวลาอ่านต้องอ่านว่า climbs walls climbs แปลว่าปีนนะครับ wall แปลว่ากำแพงก็แปลว่าปีนกำแพงนะครับ คุณครูแปลคำแปลตรงนี้เลยนะครับ ข้อที่สองขอให้คำว่า film film แปลว่าภาพยนตร์ ภาพยนตร์คุณครูแปลว่าผู้กำกับ เพราะผู้กำกับก็คือ director นะครับลูกว่า director นะครับ ก็เอาตัว F มาใส่หลังเลขสองนะครับ ก็เป็น director films หรือเอา film director ตัวทีครับ film directors ก็แปลว่าผู้กำกับภาพยนตร์ ข้อที่สามคุณครูแปลให้ว่าพระมเหสีนะครับก็ก็คือ royal แปลว่าแห่งพระราชา เพราะฉะนั้นคำว่าพระมเหสีก็คือคำว่า wife นะครับ ก็นำเอาตัว H ไปวางไว้หลังเลขสามก็เป็น royal wife นะครับ ก็คือภรรยาแห่งราชวงศ์ก็คือพระมเหสีนั่นเองนะครับนะข้อ สาม ส่วนข้อ สี่ change แปลว่าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอะไรครับคุณครูแปลให้แล้วว่าเปลี่ยนรูปร่าง มันรูปร่างภาษาอังกฤษก็คือ shape นะครับ shape ก็คือนำตัว G ไปใส่หลังเลขสี่นะครับ ก็คือ change shape นะครับ ก็คือเปลี่ยนรูปร่างนั่นเองนะครับ โอเคนะ ข้อที่ ห้า ครับ fight แปลว่าต่อสู้ คุณครูแปลว่าต่อสู้กับอาชญากรรม อาชญากรรมนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า crimes นะครับ คือข้อ J นั่นเอง เพราะฉะนั้นเอา J ไปใส่ในหลังเลข ห้า นะครับ ก็เป็น fight fight crimes นะครับ แปลว่าต่อสู้กับอาชญากรรม ข้อที่ หก นะครับ แปลว่ามีกำลังมหาศาล super แปลว่ามาก แปลว่าแปลว่าเหนือนะครับวันพละกำลังก็คือคำว่า strength strength แปลว่าแข็งแกร่งพละกำลังกำลังนะครับ ก็คือนำตัว C ไปใส่ไว้หลังเลข หก นะครับ ก็เป็น super super strength ก็คือความแข็งแกร่งเหนือกว่าคนอื่น ก็แปลว่าพละกำลังมหาศาล โอเคนะครับ พอข้อที่ เจ็ด นะครับ คุณครูแปลว่าบุคคลธรรมดา มัน ordinary แปลว่าธรรมดา แปลว่าปกติ บุคคลก็คือ person นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยนำตัว B นะครับ มาวางวางไว้หลังเลข เจ็ด ก็เป็น ordinary person นะครับ ordinary person แปลว่าบุคคลธรรมดา ข้อที่ แปด คุณครูแปลว่า สามสิบ ต้นต้นสามสิบ ต้นต้นก็คืออ่าเช่นอายุอะไรอย่างนี้นะครับคือเพิ่งย่าง สามสิบ ได้สักเดือนอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็ early นะครับ early แปลว่าต้นๆนะครับในที่นี่นะ แต่ถ้าตื่นเนี่ย early แปลว่าตื่นเช้าตรู่ thirty นะครับ แปลว่า สามสิบ ก็เอาตัว A มาเติมหลังเลข แปด ก็เป็น early thirties ก็คือช่วง สามสิบ ต้นๆ นั่นเอง ไปข้อที่ เก้า เลยนะครับ spin แปลว่าปั่น ปั่นคือในที่นี้คือชักใยชักใยเหมือนแมงมุมนะครับ ก็คือเว็บนั่นเองนะครับ เว็บแปลว่าโยงใยนะครับนะอ่าเพราะฉะนั้น spin web ก็คือชักใยเหมือนแมงมุมก็นำเอาตัว D นะครับ มาเติมไว้หลังเลข เก้า นะครับตัว D มาข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ burst แปลว่าระเบิดนะครับ ระเบิดในที่นี้คือก่อให้เกิดเพลิงไฟ เพลิงไฟภาษาอังกฤษก็คืออ่า into flame นะครับ flames แปลว่าไฟนะครับ ก็นำอักษร e มาใส่หลังเลข สิบ burst into flames ก็คือก่อให้เกิดเพลิงขึ้นมา ก่อให้เกิดเชื้อเพลิง หรือว่าก่อให้เกิดกองไฟขึ้นมานั่นเอง เพลิงไฟขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเคนะ นักเรียนตั้งใจฟังตั้งแต่ข้อ หนึ่งถึงข้อ สิบ ก็จะทราบว่าหลังข้อ หนึ่งนั้นตอบอะไรและคุณครูแปลให้แล้วนะครับ นี่เฉลยแบบนี้นะครับ นักเรียนฟังให้จบแล้วก็จะได้ความรู้นะครับผม ไปข้อ สอง ต่อ ข้อ สอง นะครับเขาบอกว่าให้ choose ให้เลือก the correct word คำต่อเอ่อคำศัพท์ที่ถูกต้องนะครับ word แปลว่าคำศัพท์ correct ถูกต้องนะครับ นี่คือคำแปล นั่นก็คือเขาให้เลือก สองคำศัพท์นะครับเราที่เป็นตัวทึบนะครับคือ popular กับ successful นักเรียนเลือกนี่คือให้นักเรียนวงกลมนะครับคำใดคำหนึ่งหรือขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ แต่คุณครูก็ไม่ขีดให้เช่นเคย นั่นก็คือต้องการให้นักเรียนฟังนะครับ แล้วคุณครูก็เฉลยให้แล้ว นั่นก็คือซูเปอร์แมนนะครับคือซูเปอร์ฮีโร่ผู้โด่งดัง เพราะฉะนั้นคำว่าผู้โด่งดังนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ popular ก็เลยอ่านทั้งประโยคว่า Superman is a popular superhero ก็คือ Superman นะครับ is แปลว่าเป็น superhero ก็คือทับศัพท์ไปเลยนะครับ superhero ผู้โด่งดังนะครับ ผู้มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับ popular ส่วน successful แปลว่าผู้ประสบความสำเร็จ ซึ่งเราไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือให้นักเรียนวงกลมคำว่า popular หรือขีดเส้นใต้คำว่า popular นะครับ ไม่ได้อ่านว่า popular นะครับนะ บางทีคนไทยอาจจะอ่านว่า popular นะครับ แต่ภาษาอังกฤษอ่านว่า popular นะครับ popular โอเคครับ ข้อที่สอง the series นะครับ ก็คือซีรีส์หรือว่าเรื่องราวนั่นเองนะครับนะ คุณครูแปลเรื่องราว ran for five years นะครับ คุณครูอ่านให้แล้วก็คือ ran for five years ran for five years ก็คืออ่าผ่านมาแล้วนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าวิ่งนะครับนะ run ran run ก็คือตอบคำว่า ran นะครับนะ came แปลว่ามาไม่ใช่นะครับนะ ต้องต้อง ran ran for ก็คือใช้เวลานะครับ หรือว่าผ่านมาแล้วนะครับ ran for เป็นเวลา ห้า ปี ตอบ ran นะครับ ข้อที่สามนะครับ ผู้คนได้เกิดความกลัวนะครับ ต่อฮักซึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเกิดความกลัวก็คือ were afraid นะครับ were afraid ให้ตอบ afraid นะครับ วงกลมคำว่า afraid หรือขีดเส้นใต้นะครับ angry แปลว่าโกรธนะครับ ผู้คนเกิดความโกรธเมื่อเห็นฮักไม่ใช่นะครับนะ ต้องเกิดความกลัว นี่คุณครูก็เฉลยเป็นภาษาไทยให้แล้ว ข้อที่สี่นะครับสแตนลีย์นะครับ ซึ่งเป็นผู้กำกับนะครับภาพยนตร์เรื่อง Star Wars และอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือได้ created นะครับ ได้สร้างได้ผลิตนะครับ วงกลมหรือขีดเส้นใต้ก็ว่า created many superhero ก็คือได้สร้าง superhero ขึ้นมามากมาย คุณครูก็ได้แปลเป็นไทยแล้วว่าสร้างนะครับ ซึ่ง appear แปลว่าปรากฏไม่เอานะครับนะคำว่า appear เนี่ยผิดนะครับ ข้อที่ห้านะครับ Spider-Man can walls walls ไม่ใช่ wall นะครับ walls แปลว่าฝาผนังก็สามารถปีนนะครับ ให้ตอบคำ C L I M B นะครับ ซึ่งแปลว่าปีนป่ายนะครับ ปีนกำแพง ส่วน fly แปลว่าบินนะครับ บินกำแพงไม่ได้นะครับ ต้องปีนกำแพง ข้อที่หกครับ The Hulk นะครับ ตัวละครอ่ากลายเป็นตัวกลายเป็นตัวประหลาดนะครับ monster แปลตัวประหลาดมันกลายเป็นตัวประหลาด หรือว่าดูคล้ายตัวประหลาดก็คือให้ใช้คำว่า look นะครับ look like นะครับ look like นะครับ เป็นสำนวนที่นิยมใช้ในหลักภาษาอังกฤษนะครับ แปลว่าดูคล้ายนะครับ หรือว่ามีลักษณะคล้ายนะครับ ส่วนคำว่า change แปลว่าเปลี่ยนผิดนะครับนะ change ไม่ใช่นะครับ ให้วงกลมหรือขีดเส้นใต้คำว่า look ข้อที่ เจ็ด นะครับ The Fantastic Four ก็คือสี่มนุษย์มหัศจรรย์นะครับ Were เป็นมันสี่มนุษย์มหัศจรรย์เป็นอะไรครับ เป็นฮีโร่หรือว่าเป็น criminals นะครับ criminals แปลว่าอาชญากร มันสี่คนนี้เป็นผู้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นอาชญากรนะครับ เป็นฮีโร่นะครับ ก็คือตอบฮีโร่และคุณครูก็แปลให้แล้วว่าเป็นฮีโร่ เห็นไหมครับ คุณครูบอกให้ละเอียดเลยเพียงแต่นักเรียนต้องฟังนะครับนะ ถึงจะได้ความรู้นะครับ ข้อที่แปด people ผู้คนอ่าเป็นสำนวนนะครับให้ตอบเขาว่า made fun นะครับนะ made fun แปลว่าหัวเราะเยาะนะครับ fun แปลว่าสนุกสนาน made fun ไม่ได้แปลว่าทำความสนุกสนานนะครับ แต่แปลว่าหัวเราะเยาะ of Clark Kent Clark Kent นะครับ ก็คือได้หัวเราะเยาะ Clark Kent นั่นเอง นี่สระอาหายไปนิดหนึ่งนะครับเขียนเติมลงไปนะครับ ข้อที่ เก้า ครับผม Star Wars ก็คือหนังเรื่อง Star Wars นะครับ ได้ทำลายสถิติรายได้ของ Box Office Record นั่นก็คือได้ broke นั่นเองนะครับ ตอบ broke ก็คือได้ทำลาย break broke ทำให้แตกนั่นเองนะครับ ส่วน won แปลว่าชนะนะครับ เป็นช่องสองของ win ส่วนข้อนี้เมื่อกี้นะครับ brought นะครับ แปลว่านำมานะครับ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ไม่ถูกต้อง โอเคนะครับข้อนี้ตอบ broke ส่วนข้อสิบข้อสุดท้ายสุดท้ายนะครับ พระเจ้าฟาโรห์แรมเซสที่สองนะครับ ได้ทรงสร้างสร้างอะไรมากมายครับผม tomb แปลว่าหลุมศพ ไม่ได้สร้างหลุมศพนะครับทางสร้างวัดนะครับนะ temples นะครับ สร้างวัดมากมายวันตอบ temples โอเคนะครับ ไปต่อข้อ สาม ต่อครับ ข้อ สามคำสั่งมาว่า put the verbs ให้นำคำกริยา in brackets brackets แปลว่าวงเล็บนะครับ ให้นำคำกริยาในวงเล็บทำให้เป็น the past simple tense ทำให้เป็น past simple ซึ่งเป็น verb ช่อง สอง นั่นเองนะครับนะ ประธานบวก verb ช่อง สอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เปลี่ยนคำกริยาในวงเล็บให้เป็นช่อง สอง แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำเป็น came เปลี่ยน want เป็น want เติม ed ส่วน not wear นะครับ not wear ในที่นี้ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธ เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ นักเรียน wear เป็นคำกริยานะครับ ก็ต้องนำ verb to do มาช่วยนะครับนะ verb to do ที่เป็นประโยคปฏิเสธก็คือ didn't นะครับ เมื่อเป็น didn't แล้วนะครับ wear ก็ต้องเป็นช่องหนึ่งเหมือนเดิมนะ ห้ามเปลี่ยนเป็นช่องสองนะครับ โอเคเข้าใจตามนี้นะครับนะ เดี๋ยวคุณครูยังไม่แปลนะครับ คุณครูเฉลยให้ก่อน ข้อที่ สี่ ก็เหมือนกันนะครับนะ มี not ก็คือประโยคปฏิเสธเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็น didn't หมดเลย แล้วก็ work ก็เป็นช่องหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ didn't work ส่วนข้อ ห้า นะครับ change ก็เติม ed นะครับ กลายเป็นช่อง สอง ขึ้นมาทันที ส่วนข้อ หก นะครับ become ช่อง หนึ่ง กลายเป็นช่อง สอง ก็ became นะครับ ข้อ เจ็ด นะครับ appear เป็นช่อง สอง ก็เติม ed นะครับ ส่วนข้อ แปด นี่พิเศษหน่อยนะครับคำว่า star ในที่นี้นะครับเป็นคำกริยานะครับ เหมือนที่คุณครูได้ออกตัวแต่เบื้องต้นนะครับว่าคุณครูไม่เคยสอนหนังสือเล่มนี้มาก่อนนะครับ ในเบื้องต้นคุณครูแปล star ตัวนี้เป็นคำนามซึ่งผิดนะครับนะ star ตัวนี้นะครับเป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเติม ed และก่อนที่จะเติม ed นี่เติมตัว r เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคำกริยาก็เลยแปลว่าแสดงนำนะครับนะหรือว่าผู้แสดงนำนะแปลว่าแสดงนำนะครับเป็นคำกริยา เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ฟังนะครับ ข้อที่เก้านะครับเป็นประโยคปฏิเสธก็แน่นอนนะครับนำ didn't มาช่วยนะครับ และตามด้วยกริยาช่องหนึ่ง didn't work ส่วน try นะครับก็เปลี่ยน y เป็น i เติม ed เป็นช่องสองนี่หลักการเปลี่ยนจากช่องหนึ่งเป็นช่องสองนะครับ ทีนี้มาแปลกัน Superman came from the planet Krypton. Superman นะครับได้มาจากได้มา from จาก planet ดาวเคราะห์นะครับ ดาวเคราะห์ที่ชื่อว่า Krypton Superman มาจากดาวเคราะห์ Krypton นะครับ นี่คือคำแปล ข้อที่สองนะครับ The Hulk The Hulk เป็นตัวละครนะครับ wanted ต้องการ to help people ต้องการเพื่อที่จะช่วยเหลือ help ช่วยเหลือ people ผู้คน Daredevil นะครับ didn't wear Daredevil นั้นไม่ได้สวมชุด a blue suit ชุดสูทสีน้ำเงิน แต่เขาสวเขาสวมชุดสูทสีอะไรครับสีแดงนะครับนะถ้าคุณครูจำไม่ผิด หรือสีเหลือง <laughs> หรือชักจะลืมแล้วเหมือนกัน ข้อที่สี่นะครับซูเปอร์แมนเออสไปเดอร์แมนทุกทีครับสไปเดอร์แมนนั้น didn't work ไม่ได้ทำงาน as ในตำแหน่ง a reporter เป็นผู้สื่อข่าว มันผู้สื่อข่าวก็คืออ่าซูเปอร์แมนนะครับนะไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะลูกนะเดวิดแบนเนอร์เดวิดแบนเนอร์ได้ change ได้เปลี่ยน into the the Hulk ได้เปลี่ยนเป็น Hulk นะครับตัวการ์ตูน เมื่อเขานั้นรู้สึกเกิดอาการโกรธโมโหขึ้นมานะครับนะเกิดอาการโกรธเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นอ่า The Hulk ขึ้นมาทันทีเลย The Film หนังนะครับ หรือภาพยนตร์ became ได้กลายมาเป็น a big success กลายมาเป็น a big success แปลตามความแปลไปตามความศัพท์ก็ success แปลว่าความสำเร็จนะครับ big แปลว่ายิ่งใหญ่ ก็คือภาพยนตร์นั้นได้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับนะข้อที่เจ็ดแบทแมนก็คือหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับค้างคาวมนุษย์ค้างคาว appear ได้ปรากฏขึ้นนะครับในทีวีซีรีส์ก็คือในละครทีวีข้อที่แปด The Film ภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man นะครับเนี่ยนะครับนะ Spider-Man star เติม ed star แสดงนำโดยนะครับโทโทบี้แม็กไกวนะครับมัน star ตัวนี้เป็นคำกริยา ข้อที่เก้านะครับ Clark Kent didn't work Clark Kent ไม่ได้ทำงานในตำแหน่งนะครับนักวิทยาศาสตร์ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ The Fantastic Four นะครับ สี่มนุษย์มหัศจรรย์นั้น try นะครับได้พยายามที่จะ to live ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ แปลว่าเพื่อที่จะใช้ชีวิตนะครับ live ตัวนี้นะครับนะ normal life ก็คือชีวิตแบบปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยแปลเป็นไทยว่าพยายามใช้ชีวิตตามปกตินั่นเอง โอเคไหมครับลูก โอเคนะ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ นักเรียนต้องการที่จะเข้าใจให้ละเอียดก็ดูสักสองสามรอบนะลูกนะ อ่ะไปข้อสี่ต่อ ข้อสี่เขาบอกว่า use ได้ใช้นะครับ ใช้คำว่า used to นะครับนะ คือให้เติมคำว่า used to ลงไปเพื่อทำให้ sentences ประโยคหลาย ๆ ประโยคนั้น complete สมบูรณ์นะครับ นี่คือคำแปล ก็เติมคำว่า used to แต่เมื่อเติมนะครับก็ต้องเปลี่ยนให้ถูกต้องด้วยนะครับ เช่นข้อหนึ่งนะครับ เขานะครับเคย used to แปลเคยนะครับ เคยเล่นฟุตบอลเมื่อเขาอายุยังหนุ่มอยู่ เมื่อเขาเป็นหนุ่มอยู่ตัวทีครับ เขาใช้เป็น past simple tense นะครับ เพราะฉะนั้น used to นะครับ ก็เติม ed นะครับ ก็เติม used to เฉยๆ ส่วนข้อ สอง เป็นประโยคคำถามนะครับ เมื่อเป็นประโยคคำถามนะครับ used to เป็นคำกริยาอย่างหนึ่งนะครับ ต้องขึ้นต้นด้วย did ว่า did she did she used to เมื่อเป็น did แล้วนะครับ used ตรงนี้ตัด d ออกนะครับ ให้สังเกตเลยนะ ใส่ d เข้าไปอีกไม่ได้นะครับ ก็เป็น did she used to travel by train when she was young? อ่า travel แปลว่าเดินทางนะครับ หล่อนได้เคยเดินทาง โดยรถไฟเมื่อตอนสมัยที่หล่อนยังเป็นสาวอยู่ใช่หรือไม่นะครับ อ่าใช่หรือไม่คุณครูมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไร ส่วนข้อที่สามนะครับ people ผู้คนนะครับนะ not ก็เป็นประโยคปฏิเสธให้เป็น past simple นะครับ เป็น past simple เพราะเราดูจาก ago นะครับลูกนะ ago แปลว่าผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องแต่งเป็น past simple tense ก็เป็น didn't นะครับ didn't อ่าแล้วก็ต้องใช้ used to used to เมื่อมี didn't แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตัดตัว d ออกนะในตรงนี้ขึ้นไปบางนิดหนึ่งนะครับ used to ตัดตัว d ออกนะครับ แต่เขามีคำว่า send มาให้ด้วย เพราะฉะนั้น used to ก็ต้องใส่ send เข้าไปด้วยนะครับ จะได้เต็มประโยค ก็คือผู้คนไม่ได้ไม่ได้เคย send แปลว่าส่งนะครับ ไม่เคยส่งอีเมล เมื่อ หนึ่งร้อย ปีผ่านมาแล้วนะครับ ไม่เคยส่งอีเมลนะครับ สมัยก่อนไม่มีนะครับ ต้องใช้นกพิราบ <laughs> ข้อที่สี่ครับ they ผู้เขาผู้คนทั้งหลายเขาให้คำว่า not play ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ago อีกแล้วนะครับ ก็คือผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องใช้ didn't มาช่วยนะครับ เมื่อมี didn't used ก็ตัด d ออกนะครับ used to แล้วก็เหมือนกับข้อสามนะครับ มี play มาด้วยก็ใส่ play เข้าไปด้วย ก็แปลว่าพวกเขาไม่เคยเล่นคอมพิวเตอร์เกมเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะครับ ไม่มีคอมพิวเตอร์เกมนะครับ ต้องเล่นซ่อนหาอะไรอย่างโน้นนะครับนะ เล่นดีๆเข้าสารอะไรก็ว่ากันไป Most people แปลว่าผู้คนส่วนมากนะครับ used to อันนี้ต้องมีดีนะครับ แปลว่าเคย เคยเขียนจดหมายนะครับนะ เมื่อหนึ่งร้อยปีผ่านมาแล้วแหมนานเหมือนกันนะครับนะเขียนจดหมายเนี่ย คุณครูนึกว่าเพิ่งเขียนมาเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเมื่อสมัยคุณครูนะครับ โอเคครับนะศีรษะคุณครูบังคุณครูเลื่อนไปให้นิดหนึ่งแล้วนะครับนะจะได้เห็นคำแปลเอาข้อที่ห้าต่อ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า complete ก็คือทำให้สมบูรณ์ทำอะไรให้สมบูรณ์ครับตามบทสนทนานะครับ dialogue with ด้วยการเติมนำเอาประโยคก็ว่า who star in it ซึ่งแปลว่าใครเป็นผู้แสดงนำ I went to cinema ฉันไปดูหนังมา It was fantastic มันเป็นหนังที่สุดยอดมาก Where is it show มันออกฉายเมื่อไหร่ Sounds interesting นะครับ น่าสนใจเหลือเกิน เอาประโยคหรือว่าวลีเหล่านี้มาเติมนะครับ นี่คุณครูก็มาเติมให้เป็นตัวสีแดงๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเติมแล้วนะครับ ก็มาแปลกันเลย A กับ B คุยกันนะครับ A บอกว่า Hi Johnny Johnny นะครับก็คือเอ่อเอ่อโจแอนตัวทีหนังไม่ใช่จอห์นเน่แหมโจแอนนะครับ <laughs> อ่านเป็นจอห์นเน่แล้วนะครับ J O A N อ่านว่าจอห์นก็ได้นะครับ N E อ่านว่าเน่แหมคุณครูเลยอ่านว่าจอห์นเน่อ่านว่าโจแอนนะครับนะ สวัสดีโจแอน How was your weekend นะครับ weekend วันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณ How was เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แปลอย่างนั้น ก็หนึ่งก็เลยนำประโยคว่า it was fantastic นะครับ แปลว่ามันสุดยอดมากๆ หรือว่ามันดีมากๆ มันสวยงามมากๆ ก็แล้วแต่สำนวนนะครับ A ก็เลยว่า really สุดยอดจริงๆเหรอ What did you do แล้วเธอไปทำอะไรมาล่ะนะครับผู้สนทนา B นะครับ ก็เลยเอาข้อสองนะครับ หมายเลขสองก็คือเอาประโยคมาตอบประโยคว่า I went to the cinema นะครับ เอาประโยคว่า I went to the cinema ก็คือฉันไปดูหนังมา I saw a great film ฉันไปดูหนังที่สุดยอดมากเลยนะครับ ดีมากเลย great ในที่นี้แปลว่าดีแล้วนะครับ ไม่ได้แปลว่าใหญ่ called ในนี้ก็เป็น passive voice นะครับ หนังเรื่องนั้นถูกเรียกว่า Enchanted หนังชื่อว่า Enchanted นะครับ A ก็เลยบอกว่า sounds interesting ก็คือน่าสนใจเหลือเกินหนังเรื่องนั้น What is it about แล้วในเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรล่ะ B ก็เลยว่า it is about fairy tale character character แปลว่าตัวละครนะครับ fairy tale แปลว่าเทพนิยาย มันเกี่ยวกับนะครับ about แปลว่าเกี่ยวกับตัวละครในเทพนิยาย that แปลว่าซึ่ง come to life ซึ่งมีตัวตนนะครับ come แปลว่ามา to life life แปลว่าชีวิต มามาสู่ชีวิตก็หมายถึงว่ามีตัวตนนั่นเองนะครับนะ ตัวละครในเทพนิยายเหล่านั้นกลายมาเป็นตัวตนในชีวิตจริงเหมือนกันเถอะนะครับ ความหมายนะ come to life A ก็เลยบอกว่า Who star in it star เนี่ย Who star เนี่ยตัวเนี้ยนะครับนะที่เป็นหัวเรื่องในบทที่ สาม ที่คุณครูแปลว่า ดาราแสดงนะครับ ความจริงไม่ได้แปลว่าดาราแสดงไม่ได้เป็นคำนามนะครับ เป็นคำกริยานะครับนะแปลว่าแสดง ใครแสดงในนั้นนะครับ ใครแสดงในมันก็คือใครแสดงนำนั่นเองนะครับ นะใครแสดงนำ star ตัวนี้เป็นคำกริยานะครับ B ก็เลยบอกว่าซูซานซาดอนนะครับ คุณครูก็ไม่อ่านก็แล้วกันนะครับรายชื่อของดาราเผื่ออ่านผิดนะครับ คุณครูไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน A ก็เลยบอกว่า where is it showing มันกำลังออกฉายอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เลยแปลว่า at the Odeon ออกฉายที่ โรงหนังที่ชื่อว่า Odeon จนกระทั่งถึงนะครับ until วันศุกร์นี้ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดหนึ่งนะครับเพราะศีรษะคุณครูบังอยู่ โอเคนะครับ อ๋อ จบแล้วนะครับนะ โอเคนะคำแปลคุณครูขึ้นให้แล้วเผื่อว่าศีรษะคุณครูบังอยู่ โอเค ทีนี้จบแล้วเรามาดูมุมหัวเราะกันนะครับผม S M I L E มุมยิ้มนั่นเองนะครับ แต่คุณครูแปลว่ามุมหัวเราะหรือมุมยิ้มนะครับนะ เรามายิ้มมาหัวเราะด้วย ตลกภาษาอังกฤษกันนะครับ ถ้าแปลออกก็หัวเราะนะครับ แต่ถ้าแปลไม่ออกนี่ก็อาจจะหัวเราะไม่ออกนะครับนะ ผู้หญิงคนนี้ที่ใส่เสื้อสีม่วงนะครับ ถามว่า Who made England a strong country เอ่อ country ตัวตีนะครับ W question เนี่ยเป็นเสียงต่ำนะครับ ไม่ใช่เสียงสูงนะครับ Who made England a strong country? Who แปลว่าใครนะครับ made แปลว่าทำ England แปลว่าประเทศอังกฤษ a strong country ให้กลายเป็นประเทศที่แข็งแรง ก็เลยแปลเป็นภาษาไทยว่าใครเป็นคนทำให้ประเทศอังกฤษกลายเป็นประเทศที่มั่นคง คนนี้นะครับก็เลยตอบว่า I don't know, miss, but it wasn't me. I don't know ก็แปลว่าฉันไม่รู้ฉันไม่ทราบ Miss ก็คือให้เกียรตินะครับ Miss นี่คือแปลว่านางสาวนะครับ แต่ในนี้หมายถึงว่าฉันไม่ทราบครับคุณนายอะไรก็ว่าไปนะครับ ตามสำนวนคุณครูแรกคุณนายก็แล้วกันนะ ฉันไม่ทราบครับคุณนาย but แต่ว่า it wasn't me แต่มันไม่ใช่ฉันก็แล้วกันนะครับนะเป็นคนทำให้ประเทศอังกฤษมั่นคงคนอื่นนะครับนะ ก็ แปลแล้วตลกไหมครับนักเรียน ถ้าแปลแล้วตลกก็ โอเคนะครับนะ ใครก็ได้นะครับนะที่ทำให้ประเทศอังกฤษมั่นคงแต่คนนั้นไม่ใช่ฉันก็แล้วกัน <laughs> โอเคครับ จบหน้าที่ สี่สิบ แล้วก็จบบทที่ สาม นะครับนะ ก็เป็นนั้นว่าเดี๋ยวค่อยเจอกับคุณครูใหม่ในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็บทที่ สี่ อย่างน้อยก็ให้จบบทที่ สี่ นะครับสำหรับหนังสือ Access สอง เพราะเป็นครึ่งเทอมนะครับ ที่นักเรียนต้องเรียนในเทอมแรกและคุณครูก็จะไปทำหนังสือ Close Up ต่อนะครับนะเล่มสองสำหรับชั้นม สอง ส่วน Close Up เล่มหนึ่งนั้นก็จบบทที่ ห้า ไปแล้วนะครับนะ ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ หรือท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดมาเจอนะครับ ช่อง Krunan Channel หรือในแฟนเพจนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรี ในแฟนเพจนั้นคุณครูจะนำเอาคลิปเหล่านี้นะครับนะปริ้นภาพไปลงให้ด้วย แต่ตอนนี้ทยอยลงนะครับนะเพราะว่าคลิปของคุณครูนั้นมีมากเหลือเกินนะครับ สองพัน กว่าคลิป ก็เลยทยอยลงนะครับผม ถ้าต้องการไปดูคลิปเหล่าดูภาพคลิปการสอนเหล่านี้นะครับนะ ก็ไปดูในแฟนเพจนะครับ วันนี้คุณครูอภินันท์ก็ขอจบการสตรีมสด หรือไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.